สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาสกุลชัยพิวัฒน์ค่ะ ทำงานตำแหน่งวิศวกรระบบของบริษัท ดี โอ เค จำกัดค่ะ บริษัท ดี โอ เค จำกัดนะคะดำเนินธุรกิจบริการขนส่งคอนกรีตผสมเสร็จค่ะ ก่อตั้งขึ้นในปี 2547 นะคะ โดยเริ่มต้นจากธุรกิจขนาดเล็กค่ะ รับเหมาขนส่งให้กับบริษัทเอเชียผลิตภัณฑ์ซีเมนต์จำกัดค่ะ ต่อมานะคะได้มีการขยายธุรกิจนะคะ รับเหมาขนส่งให้กับ 3 บริษัทด้วยกันนะคะ ได้แก่บริษัทเอเชียผลิตภัณฑ์ซีเมนต์จำกัด บริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัด และบริษัทชลประทาน คอนกรีตจำกัดค่ะ ปัจจุบันนะคะดำเนินธุรกิจมาเข้าสู่ปีที่ 19 ค่ะ และมีรถโม้ปูนเป็นของบริษัทเองนะคะจำนวน 41 คัน มีหน่วยซ่อมเป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็มีรับต่อโม่ให้กับลูกค้าภายนอกค่ะ ปัญหาที่บริษัทพบเจอนะคะ ในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของการจัดการการขนส่งนะคะ ก็คือพบปัญหาการใช้รถขนส่งได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ อย่างเช่น พนักงานขับรถนะคะ มีการใช้น้ำมันมากกว่าที่ควรจะเป็น อาจจะมีสาเหตุมาจากน้ำมันหายหรือว่าคนขับรถเนี่ยวิ่งนอกเส้นทางนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยทางบริษัทจะทราบก็ต่อเมื่อมีการทำรายงานสรุปตามไตรมาสเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมานะคะ เป็นการบริหารต้นทุนค่ะ ก็คือจะพบปัญหาเกี่ยวกับต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นค่ะ ที่บริษัทเนี่ยจะมีการประมาณการ ยอดขายต้นทุนแล้วก็กำไรที่คาดว่าจะได้รับทุกๆต้นปีนะคะ แต่พอมาพบเจอปัญหาต้นทุนที่สูงขึ้นเนี่ย ก็คือทางบริษัทเนี่ยจะทราบอีกทีก็ต่อเมื่อทำรายงานปิดงบเมื่อตอนสิ้นปีอะค่ะทำให้มันช้ากว่ากำหนด แล้วก็ในส่วนต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของการเก็บข้อมูล ต่างๆค่ะ ทางบริษัทเนี่ยจะเก็บข้อมูลเป็นไฟล์ Excel ค่ะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยจะมีเยอะมากแล้วก็หลายไฟล์มากๆ เวลาเราจะทำการสรุปข้อมูลอะไรเนี่ยจะค่อนข้างทำได้ยุ่งยากมากเลยค่ะ แล้วก็มองภาพรวมของปัญหาไม่ค่อยออกค่ะ แล้วรายงานที่เราสรุปออกมาได้เนี่ยจะค่อนข้างกระจัดกระจายไม่อยู่ในที่ที่เดียวค่ะ หลังจากที่เข้าร่วมโครงการกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ทางกรมได้ส่งอาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามารับฟังปัญหา แล้วก็ช่วยสร้างเครื่องมือรายงานนะคะ ให้ง่ายต่อการทราบข้อมูลแบบเรียลไทม์ค่ะ โดยใช้โปรแกรม Power BI เข้ามาสร้างแดชบอร์ดนะคะ ซึ่งได้รายงานสรุปออกมาเป็น 2 ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการจัดการการขนส่ง จะมีภาพรวมของการขนส่ง ภาพรวมของการซ่อมบำรุง แล้วก็ภาพรวมของพนักงานขับรถค่ะ แล้วก็ในส่วนที่2นะคะ จะเป็นในส่วนของการบริหารต้นทุนและ การควบคุมการขนส่งค่ะ ซึ่งจะมีรายงานภาพรวมต้นทุน แล้วก็ภาพรวมของลูกค้าค่ะ โดยสามารถเลือกดูข้อมูลสรุปนะคะ เป็นได้ทั้งแบบรายปีแล้วก็รายเดือนค่ะ ในหน้า แดชบอร์ดแรกนะคะก็คือเป็นภาพรวมของการขนส่งค่ะจะบอกถึงค่าประสิทธิภาพของการใช้งานรถขนส่งนะคะจำนวนรถขนส่งที่ใช้งานและก็อัตราขนส่ง ที่ใช้งานต่อรถทั้งหมดค่ะ ต่อมานะคะเป็นในส่วนของจำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็มูลค่าความเสียหายสะสมค่ะ ต่อมาเป็นในส่วนของค่าประสิทธิภาพของรถที่วิ่งงานค่ะอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงราคาพลังงานโดยเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ทำให้สามารถนำมาบริหารจัดการได้ง่ายขึ้นแล้วก็ยังสรุปอัตราการสร้างกำไรทั้งแบบรายคันแล้วก็เป็นต่อกิโลเมตรได้ค่ะ หน้าถัดมานะคะเป็นภาพรวมของการซ่อมบำรุงค่ะจะวัดประสิทธิภาพของการซ่อมบำรุงโดยในส่วนแรกนะคะจะบอกเกี่ยวกับจำนวนรถที่พร้อมให้บริการค่ะจำนวนรถที่กำลังซ่อมบำรุงอยู่ต้นทุนการซ่อมบำรุงแล้วก็ส่วนต่อมาจะบอกค่าประสิทธิภาพของช่างที่ซ่อมบำรุงค่ะได้แก่จำนวนช่างที่ซ่อมนอกสถานที่เปอร์เซ็นต์ของงานซ่อมนะคะที่เสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดค่ะต่อมาเป็นในส่วนของจำนวนรถที่เข้าซ่อม ต่อวันโดยเฉลี่ยค่ะแล้วก็จำนวนรถที่ซ่อมเสร็จในแต่ละวันนะคะโดยเฉลี่ยเพื่อดูว่าทั้งสองเนี่ยมีความสมดุลกันหรือไม่ค่ะ ต่อมาเป็นการ ทำให้ทราบถึงกำลังแรงงานของแต่ละแผนกค่ะว่ามีเพียงพอกับปริมาณงานหรือไม่ค่ะในส่วนนี้นะคะจะสามารถ ทำให้เห็นว่ากรณีที่ช่างอะค่ะ มีไม่พอ จะทำเราสามารถดึงช่างจากแผนกอื่นนะคะเข้ามาช่วยงานได้แล้วก็ถ้าในบางกรณีที่ช่างว่างไม่มีงานใช่ไหมคะเราสามารถต่อยอดอาจจะรับงานจากภายนอกเพื่อที่สร้างรายได้ให้กับบริษัทต่อไปค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นในหน้าของภาพรวมของคนขับรถค่ะหน้านี้นะคะ จะทำให้สามารถติดตามกำลังคนของพนักงานนะคะในแต่ละวันได้ค่ะเช่นอัตราการเข้าออกของพนักงานจำนวนพนักงานที่พร้อมให้บริการโดยเฉลี่ยต่อเดือนค่ะแล้วก็อัตราการขาดลาของพนักงานขับรถค่ะ แล้วก็ยังสามารถติดตามพฤติกรรมของพนักงานขับรถได้ค่ะผ่านทางจำนวนเที่ยววิ่งที่คนรถทำได้ในทั้งหมดนะคะการส่งงานล่าช้ากว่ากำหนดหรือว่ายังจะมีเป็นจำนวนพนักงานที่ ขับรถเกินความเร็วที่กำหนดแล้วก็จำนวนใบสั่งที่ได้รับทั้งหมดในเดือนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระยะทางจริงเทียบกับระยะทางที่เราประมาณการไว้ค่ะเพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบว่าตอนนี้เนี่ยถึงเป้าหรือยังค่ะ ค่ะในส่วนถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของภาพรวมต้นทุนค่ะโดยในหน้านี้นะคะก็คือจะมีตัวชี้วัด ในด้านการบริหารแล้วก็ควบคุมต้นทุนค่ะ โดยทางบริษัทเนี่ยจะมีการ ตั้งประมาณการหรือว่าต้นทุนมาตรฐานเอาไว้นะคะเพื่อใช้เป็นเกณฑ์อ้างอิงในการควบคุมค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆค่ะเช่น มูลค่าน้ำมัน ค่าซ่อมบำรุงทั้งหมดเงินเดือนค่าจ้างพนักงานแล้วก็ค่าชดเชยความเสียหายรวมถึงค่าใช้จ่ายจริงเทียบกับค่าประมาณการค่ะในหน้านี้นะคะจะทำให้ทางบริษัทเนี่ยค่ะเห็นว่าบริษัทเนี่ยสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนถัดมาค่ะ หน้าสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของภาพรวมของลูกค้าค่ะ จะเป็นกราฟที่ใช้ดูแนวโน้มของกำไรแล้วก็ยอดขายในแต่ละลูกค้าแต่ละรายค่ะ เช่นมีกราฟเทียบระหว่างต้นทุนกับยอดขาย มีกราฟระยะทางที่วิ่งได้ในแต่ละเดือน แล้วก็มีจำนวนเที่ยววิ่งในแต่ละเดือน แล้วก็มีสรุปยอดขายของลูกค้าแต่ละรายด้วยค่ะ หลังจากที่บริษัทนะคะได้ทดลองใช้แดชบอร์ดที่ทางอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างให้นะคะ ดีมากเลยค่ะ สามารถมองภาพรวมทั้งหมดนะคะ สรุปอยู่ในที่เดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถเลือกช่วงของรายงานที่เราต้องการจะสรุปข้อมูลนะคะ ได้ทั้งเป็นแบบรายเดือนรายปีค่ะ อีกทั้งนะคะยังสามารถทำให้ควบคุมต้นทุนได้แบบเรียลไทม์ด้วยค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่บริษัทได้รับนะคะ ก็คือบริษัทสามารถเพิ่มกำไรนะคะ ได้มูลค่าถึง 7,600,000 บาทนะคะ โดยแบ่งออกเป็นรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ประมาณ 4,700,000 บาทค่ะ แล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงนะคะ ที่ลดลงประมาณ 500,000 บาทค่ะ แล้วก็ต้นทุนค่ายางที่ลดลงนะคะ ประมาณ 1,400,000 บาท แล้วก็ในส่วนถัดมาเป็นต้นทุนค่าน้ำมันค่ะ ที่ลดลงประมาณ 870,000 บาทค่ะ สิ่งที่บริษัทนะคะอยากจะพัฒนาต่อยอดจากโครงการที่เขาร่วมครั้งนี้นะคะ ก็คือการออกแบบรายงานต่างๆนะคะ ที่มาจากฐานข้อมูลเดียวกัน แล้วก็ทำให้ได้ข้อมูลแบบเรียลไทม์แล้วก็ลดขั้นตอนในการทำรายงานที่ซับซ้อนลงค่ะ ทางบริษัท ดี โอ เค จำกัดนะคะ ขอขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกองโลจิสติกส์ค่ะ ที่ได้คัดเลือกบริษัท ดี โอ เค จำกัดนะคะ ให้เข้าร่วมกิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพผู้ให้บริการโลจิสติกส์ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศโลจิสติกส์ปีงบประมาณ 2566 ค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากๆค่ะ สามารถเข้ามาช่วยเหลือบริษัทนะคะ ให้สามารถจัดการบริหารต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และทางบริษัทนะคะ หวังว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้นะคะ ขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อช่วยพัฒนาบริษัทนะคะ ให้มีประสิทธิภาพและก้าวหน้าต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ